สบายดีมื้อนี้ก็บ่าวจ้าครับหลาน้อยกับเขาคั่วเส้นเขาเส้นเคยเนาะพี่น้องบ่าวจ้าว่าสิมาตำบักหุ่งกินดินยามค่ำๆซำหนึงไหนกินใส่ตำใส่กระปุ้นพี่น้องเลยนี่ฟักเฮา
เตรียมไว้เนอสิกินกับ
ผักสิกินกินกับเนาะมื้อนี้ก็แม่นางใหญ่ก็มาเป็นมือกลองคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยพอครัวคือ
นางน้อยก็เป็น
คือเก่าเนาะเพราะว่าแต่ร้านทรายมานี่แม่นางใหญ่ก็เป็นทอมือกลองอ่าเขาครัวแล้วส่วนหลายมีแต่ให้ร้านทรายเขาครัวเนาะแต่เจ้าสิตำบักฮงกินเนาะหลัง
แม่น
ส่วนนั้นแม่นยังหนึ่งป่าอยู่ด้วยสีมือบ่จ้าเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย
ทางหมอกำลังมาสิหนึ่งปลาพี่น้องหลังจากตำบักหุ่งแล้วมื้อนึงนี่ก็มาแต่เฮ็ดอันนั้นหัวซอยอันนั้นบ่าวเตะเนาะก็
เออ
เมื่อยอยู่พี่น้องเลยย่อรัก
ก็เลยมาหา
ไปไปพากันตำเลย
ตำมะฮุงกินเนาะ
นี่ก็เจียวเฮาเฮ็ดแล้วปรุง
แจ่วก็ปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยมีแต่เกี่ยมอ่านี่ใส่ไปเลยตำเลย มีแต่คนกินน้อยๆเนาะอย่าติเด้อว่าเฮ็ดน้อยเฮ็ดหยังเด้อพี่น้องเอ้ย
คือว่าแหละครอบครอบครัวชาวผู้ไทยครับก็กินบ่หลายปานใดเนาะหักมาเก็ดกินหักกินบ่หลายนะพี่น้อง
เอาเก็บกินไปกินบ่หลายว้าโทสีสัน
แม่น สีสันสดใส
ว่าสิตำบักเด่นซะอยู่แต่ลืมเบิ่งในตู้ว่าคิดว่ายังอยู่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งตอนแลงว่าเบิดแล้วลงตลาดก็มาเอาเว้นนี่ว่าสิซื้อบ่ได้ซื้อซ้ำ
ตีนนี่บ่จ้าเพิ่นสิตำลงไปเบิดตีนเนาะเพราะว่าสิบ่ได้ฟักนี่คือคำสั่งของนางน้อยอ้ายก็เลย <laughs> อ้ายก็เลยเฮ็ดตามเนาะปกติก็สิตัดเป็นทอนทอนทอนนั่นแหละ
เราสิไปฝากแม่
แต่ว่า
ตามใจหลานน้อย
แต่ว่าน้องว่า จับแหนไผแหนมันเลยมันจังคักพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
แม่นแซ่บ
แล้วล่ะครับวันนี้เราก็สิไปกินกันเนาะ
ๆสบายดีป้าลุงอีกครั้งจ้า
อ่าสบายดีพี่น้องมามากินนำกันนะพี่น้องเด้อ
เฮากับเขากองสองคนเช่นเคยอะนะ
ส่วนอากินอยู่เพิ่นว่าเพิ่นว่าเจ็บท้องบ่อยากกินตอนค่ำมื้อนะ
เพิ่นย่านเจ็บท้อง เพิ่นถ้ากินข้าวบาดเดียวเนาะแต่เฮาก็อืมข้าวปุ้นกินกับเด้อจับ
นัวๆนี่พี่น้องเนี่ยปลาแดกปลาแดกปรุง
ป้าเขาใส่มักถั่วผมเนาะอืม
ขาไก่ยังหน่อยแบบบ่ให้รัด ใหญ่ๆเลยพี่น้อง
กะโหลดคนละตีน ตีนไก่แล้ว
อื้อหลาน้อยเฮ็ดคักอะพี่น้อง
อ่าบักบงนี่เราก็ซื้อมาบักหลายๆอ่ะมาเปิดน้องตายพร้อม อืม
คำยังไงเลยพี่น้อง
บ่ได้ใส่ให้ดูเลย มือล้วนๆ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ซอง
เมาจาปากเจเด้อพี่น้องเด้อฝากฝากเนื้อฝากตัวเนี่ยบ๊ายบาย